วิธีการเอาเสียง เอ็ม พี สาม ที่เราอัดเสียงไว้เข้าไปในแอปตัดต่อ KineMaster นะคะ ขั้นตอนแรกไปเอาเสียงก่อนนะคะ ที่เราอัดไว้ในโทรศัพท์ อันนี้คือเสียงที่เราอัดไว้นะคะ แล้วเราก็อัดไว้สั้นๆนะคะ เป็นช่วงๆ แล้วก็ตั้งชื่อมันไว้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เราจะเอาเข้าไปในแอป KineMaster นะคะ เอาตัวนี้เรียนจบนะคะ กดที่ สาม สาม จุด แชร์ ไปอันล่างสุดนะคะ Save to File แล้วก็ปกติมันก็จะขึ้นแอปมาให้เราค่ะว่ามีแอปอะไรบ้างที่เราจะเอาเข้าไป ก็คือเราจะเข้าไปที่ KineMaster นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วดูทางขวามือนะคะ เราก็กด Save ค่ะ ตอนนี้ไฟล์เสียงเรียนจบของเราจะไปอยู่ในแอปแล้วนะคะ ลองไปดูกัน เปิดแอป KineMaster ขึ้นมานะคะ การที่เราจะเอาเสียงเข้าได้ เราต้องดึงรูปมาสักหนึ่งรูปก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะดึงเสียงเข้ามาได้เนาะ ตอนนี้เอารูปเข้ามาแล้วนะคะ ก็สังเกตคำว่า audio ที่เป็นรูปดนตรีนะคะ กดเข้าไป แล้วเลื่อนนะคะ ไปดูคำว่า internal นะคะ ก็คือที่เราเซฟมานะคะ จะมีเรียนจบนี่นะคะมาแล้ว ก็กด